ก็เจริญสุขสวัสดี คุณผู้ฟัง และก็ท่านผู้ชมที่ชมทางไลฟ์สด ของทางเพจหรือว่า เฟซบุ๊ก ของพระมหาเอง หรือว่าทางสถานีวิทยุ วัดโคเขตตารามในตอนนี้นะครับ เมื่อนี้ก็มีข่าวคราวมาแจ้งประชาสัมพันธ์ ถึงพี่น้องญาติโยมญาติธรรม ผู้ที่จะติดตามรับฟังทางบ้านนั่นก็คือ แจ้งข่าวบุญประจำปี ของทางวัดโคเขตตาราม วันที่สิบสี่ของทุกปีหรือว่าปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับของเดือนกุมภาพันธ์เนาะ ทางวัดโคเขตตารามก็บ่สามารถที่จะจัดงานบุญประจำปีได้อลังการยิ่งใหญ่คือเก่าพี่น้อง เนื่องจากว่าช่วงนี้ โรคโควิด อ่าโรคโคโรนาหรือว่าโควิดพศสองพันสิบเก้าที่ผ่านมาก็ได้แพร่ระบาดมาบ่มีมือจางหายไปนะครับเพื่อเป็นการป้องกันเชื้อเหล่านี้ทางวัดโคเขตตารามก็บ่สามารถที่จะจัดการชุมนุมหรือว่ามีมหรสพสมโภชในงานอีกคือเก่า ถามว่าหมอลำเสียงอีสานที่จ้างมาพี่น้องบ้านเฮานะครับได้มัดจำไปแล้ว นะครับซึ่งพระมหานี่ละเป็นผู้ได้สนทนากับทางหมอลำเรียบร้อยว่าเลื่อนนะครับเลื่อนไปปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับหมอลำเสียงอีสานบ่ได้ยกเลิกยกเลิกเฉพาะปีนี้บ่มีการแสดงมหรสพ วัดโคเขตตารามนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องบางท่านบางคนก็ถามข่าวถามข่าวกันเข้ามาว่าได้หมอลำคณะใดว่าสั่นงานบุญประจำปีวัดโคเขต สำหรับปีนี้ที่แรกว่าจะได้แสดง มีการแสดงสมโภชในงานเป็นการฉลองซุ้มประตูโค้งที่จะสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับผมก็เลยเลื่อนไปปีหกหกปีหกห้านี่เพื่อนได้ไปว่าจ้างหมอลำคณะหมอลำใจเกินร้อยคณะบอยศิริชัยนะครับหมอลำทำนองขอนแก่นอยู่ที่เมืองสารคามนะครับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บัดนี้เสียงอีสานก็ได้ได้เลื่อนข้ามไปเป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็มาแจ้งข่าวข้าวประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องบ้านเฮาสำหรับปีนี้บุญพระเวทหรือว่าบุญประจำปีที่พี่น้องบ้านเฮาลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่อำหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาพระครูปณิเจ้าวาดวัดโคเขตตารามของเฮานี่เพิ่นก็ได้ทำบุญให้คือเก่าตามปกตินะครับแต่ว่าบ่ได้ทำมีการบ่ได้มีการแห่บ่ได้มีการแห่พระเวทบ่ได้ทำยิ่งใหญ่อลังการคือเก่านะครับเพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อการแพร่ระบาด ของโรคไวรัสโคโรนาหรือว่าโรคโควิดสองพันสิบเก้าที่พี่น้องได้ฮู้จักกันอยู่ในช่วงขณะนี้ในประเทศไทยเฮานะครับมันก็ยังแพร่ระบาดอยู่เป็นการป้องกันบ่ให้คนชุมนุมหลายนะครับบ่ให้คนชุมนุมหลายมาบ่ให้ เชื้อเหล่านี้เข้าสู่อำเภอน้ำโสมเฮาทางวัดโคเขตตารามก็ได้ปรึกษาหารือกับพระบ้านประธานเมืองบ่จะเป็นพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ปรึกษากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูดอนสุธรเขตเฮาเจ้าวาดวัดโคเขตตารามเรียบร้อยแล้วว่าปีนี้ก็ได้งดมหรสพสมโภชในงานไปนะครับพี่น้องพี่น้องบ้านเฮาญาติโยมญาติธรรมผู้ที่เหตุอยู่งานเหตุงานอยู่ที่ต่างจังหวัดต่างประเทศในตอนนี้อาจจะเข้าใจตรงกันเนาะ บางท่านบางคนก็ว่าโอ้ยสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักเคยกลับมาบ้านมายามพี่น้องมายามคู่รักคู่หวงของเจ้าของปีนี้เลยหมดหวังสัมพี่น้อง เนื่องจากว่าโควิดโคโรนาของเฮานี่ล่ะที่ญาติโยมได้หูจักกันมันกำลังแพร่ระบาดเขาได้มาเขามาในอำเภอน้ำโสมเฮาก็เป็นการป้องกันนะครับเป็นการป้องกันทางวัดโคเขตตารามซึ่งกับผมพระมหาเกียวได้มาแถลงข่าวบอกพี่น้องบ้านเฮาว่าบุญประจำปีปีนี้ไม่มีมหรสพสมโภชในงานหมอร้องหมอลำซอยดาว เล่นต่างๆกับบ่มีในวัดในว่านะครับพี่น้องเนาะเป็นการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาบ่ให้แพร่กระจายสำหรับประตูโค้งที่ไปฉลองปีใดปุละพี่น้องปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผู้ละเด้อพี่น้องเด้อฉลองใส่กับหมอลำใจเกินร้อยหมอลำเสียงอีสานปีนี้ยกเลิกไป แบบว่าบ่ได้ยกเลิกแบบว่าบ่ให้หมอลำเล่นได้พี่น้อง ยกเลิกก็คือปีนี้ไม่ได้แสดงนะครับปีนี้บ่มีหมอลำบ่บ่มีมหรสพในงานบ่มีหมอลำซิ่งในงานบ่มีรถแห่นะครับผมเลื่อนไปปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่หมอลำเสียงอีสานกะเล่นตามปกติคือเก่าอยู่ที่วัดโคเขตตารามวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ ครับโดยบ่ได้ยกเลิกสัญญาแต่ว่าขอยกเลื่อนนะขอเลื่อนสัญญาหมอลำไปปีพศ ภาคอีสานพี่น้องเอ้ยหยุดการหยุดงานก็เห็นใจข้าเจ้าคือกันเนาะพี่น้องเนาะเห็นใจหมอลำนำเห็นใจญาติโยมพร้อมเห็นใจประชาชนพี่น้องบ้านเฮาคือกันเนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของเชื้อก็ยังบ่หยุดไปนะครับมันก็แพร่ระบาดมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นทางวัดโคเขตตารามก็บ่ให้พี่น้องบ้านเฮาชุมนุมกันเกิดขึ้นเพื่อเป็นการป้องกัน อาการระบาดของเชื้อเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นทางวัดโคเขตตารามมาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องบ้านเฮาเด้องานบุญประจำปีวัดโคเขตตารามปีนี้นะครับบ่ได้มีมหรสพสมโภชในงานแต่ว่าเปลี่ยนการรักษาประเพณีจัดน้อยๆพี่น้องจัดแบบใดมีการฟังเทศน์และอีสานอยู่นะครับแล้วก็มีการ ทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพระครูปัญญาวัฒนคุณหรือว่าหลวงปู่อำปัญญาวุฒโธนะครับอดีตเจ้าวัดวัดโคเขตตารามพระเกจิชื่อดังแห่งเมืองอำเภอน้ำโสมนะครับปีนี้เพิ่นกระทำบุญอุทิศให้คือเก่าทำบุญทักษิณานุปทานให้พระเดชพระคุณหลวงปู่คือเก่าเพราะฉะนั้นพี่น้องบ้านเฮาลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ที่ได้ยินข่าวคราวทาง เฟซบุ๊ก ของจันมหานี่เองนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปบางท่านบางคนอยู่กรุงเทพกรุงไทย หวังมีตั้งความหวังไว้อยากจะมาทำบุญในหลวงปู่มาเที่ยวงานบุญประจำปีเคยฟังเคยร่วมทำบุญแห่พระเวสสันดรเคยฟ้อนใส่มาล่องมาล่ำมวนอึกกระลึกคึกเคิมคือเก่าปีนี้เปิดกระไดยกเลิกไปเลื่อนสัญญาไปปีหกสำหรับปีหกห้าเพิ่นก็มีหมอลำแล้วนะครับเนาะเอาการแถลงข่าวมื้อนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องบ้านเฮาให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีให้รักษาสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนเด้อโรคโคโรนาโรคไวรัสอ่าโควิดสองพันสิบเก้านี่ก็อย่ามาเบียดเบียนพี่น้องให้หายจากประเทศไทยเฮาไปให้เงินให้ไหลเข้าท่องให้ไหลมา นอนหลับให้จะได้ให้จะได้เงินหมื่นนอนตื่นให้จะได้ได้เงินแสนแดนมือไปให้แบมือไปให้เจ้าได้แก้วมณีโชคเด้อพี่น้องเด้อให้มีแต่อายุวันนะสุขภระปฏิภา ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนด้วยเถิดก็ขอเจริญพร